สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูต้นโกสนนะคะ ต้นนี้เป็นโกสนเศรษฐีหาดใหญ่นะคะ ได้แม่พันธุ์มาจากคลองสิบห้าค่ะ แล้วมาขยายปักชำกิ่งเป็นต้นลูกคือต้นนี้นะคะ สีแดงสดสวยเลยค่ะใบ ใบอ่อนออกมานะคะ เดี๋ยว อีกสักระยะก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้นะคะ สีแดงสวยๆนะคะ สีแดงๆมีลาย ลายเขาสวยมากเลยนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ต้นนี้กระถางสิบนิ้วค่ะ ส่วนต้นแม่นี่กระถางสิบห้านิ้วนะคะ โกสนแผ่นดินทองค่ะ เป็นกิ่งที่ปักชำเองนะคะ มีความเป็นสีเหลืองสวยนะคะ ยายเจ๋ก็ได้พันธุ์มาจากคลองสิบห้าเช่นเดิมค่ะ หลังจากนั้นยายเจ๋ก็จะนำต้นแม่พันธุ์มาดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำบำรุงนะคะ พอต้นแม่พันธุ์เนี่ยโตขึ้น ยายเจ๋ก็จะนำกิ่งไปปักชำนะคะ ก็จะออกมาเป็นต้นสวยๆนะคะ ฝึกหัดตัวเองในการปลูกนะคะ เพราะสมัยก่อนยายเจ๋เป็นคนที่มือร้อน ปลูกไม้ไม่งามค่ะ แต่ก็พยายามนะคะ ก็ได้เท่านี้ก็ยังต้องฝึกต้องพัฒนาตัวเองต่อนะคะ